ไม่มีใครรู้ว่าใต้ทะเลลึกตรงนั้นมีอะไรอยู่ ชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งถ้าคุณเป็นคนทั่วไปเนี่ยคุณอาจจะได้เจอมันแค่ครั้งเดียวมันไม่ใช่ปลาที่เจอง่ายๆตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดที่ญี่ปุ่นเองไม่ค่อยเจอ
ญี่ปุ่นก็ยังไม่เจอ
ใช่ ตัวนี้สภาพร่างกายเขาเนี่ยเขาจะเป็นเกราะครับส่วนหัวจะค่อนข้างแข็งนะครับเดี๋ยวจะเคาะให้ฟัง อ่า
วันนี้ Sauce ใต้สมุทรอีก episode หนึ่งแล้ว วันนี้พี่ออฟบอกว่าเป็นปลาระดับความหายากคือ S Class บางคนอาจในหนึ่งชีวิตเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอสักครั้งในชีวิตเลยก็ว่าได้ ความโดดเด่นของมันเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นปลาที่สร้างเกราะให้ตัวเองอ่าวันนี้เราเลยมาแบบเกราะทองคำมาเลยครับปลดล็อก skin ทองคำกันมาเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าปลาที่มีเกราะของตัวเองเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห นี่มาวางรอเลยนะเนี่ย ตัวนี้มันมีความเป็นมายังไงทำไมถึงเลือกมาอยู่ใน Sauce ใต้สมุทร episode นี้
อย่างแรกที่เคยบอกว่า S Class หลายๆคนที่เป็นนักตกปลาดูคลิปนี้อาจจะบอกว่าเอ้ยเห็นบ่อยละนักตกปลาเจอบ่อยเพราะว่ามันเป็นปลาล่าเหยื่อที่กินเหยื่อปลอมของนักตกปลาหลายทวีปก็จะเห็นขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่ตกที่จะได้มันที่ผมจัดอยู่ S Class หมายถึงว่าชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งถ้าคุณเป็นคนทั่วไปเนี่ยคุณอาจจะได้เจอมันแค่ครั้งเดียวไม่ใช่ของผมแต่หมายถึงบุคคลธรรมดาทั่วไปมันไม่ใช่ปลาที่เจอง่ายๆ
อันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตหนึ่งของผมเหมือนกัน <laughs> ผมเคยเห็นผ่านคลิปหนึ่งครั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตอนแบร์ฮักถูกไหม ใช่ตัวนี้ไหม
ใช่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 
อ่า ถ้าแบร์ฮักอยู่คอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ เอาชื่อก่อนเขาก่อนดีกว่าพี่ ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อญี่ปุ่นชื่อโฮโนคิโฮโบ โฮโนคิโฮโบจัดอยู่ในตระกูลปลาโฮโบหรือเกอร์นาดลักษณะเด่นของปลาเกอร์นาดคือส่วนหัวจะค่อนข้างแข็งนะครับเดี๋ยวจะเคาะให้ฟัง เนี่ยฟังเสียงนะ อ่าครีบข้างลำตัวเนี่ย ถ้าเป็นปลาเกอร์นาดปกติมันจะแผ่ออกมาถ้าของญี่ปุ่นเนี่ยโฮโบ ก็จะมีตัวเด่นเนี่ยก็คือครีบข้างๆสีฟ้าๆบางชนิดชื่อเซมิโฮโบบ้านเรามีเหมือนกันเรียกว่าปลานกฮูกส่วนตัวนี้ก็ขึ้นชื่อว่าโฮโบเหมือนกันเขาเรียกว่าโฮโนคิโฮโบตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดที่ญี่ปุ่นเองไม่ค่อยเจอ
ญี่ปุ่นก็ยังไม่เจอ
ใช่มันจะอยู่ทางอินโดแปซิฟิกต้องพูดอย่างนี้อ่าอยู่ทางใต้ๆหน่อยเป็นปลาที่อยู่น้ำลึกแต่ไม่ได้ลึกมากประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรประมาณนั้น
ให้ความรู้ทุกคนก่อนคำว่าลึกถึงไม่ลึกมากเนี่ยสองถึงสามร้อยเมตรเนี่ยมนุษย์ปกติเราเนี่ยกี่ร้อยเมตรนะพี่ร้อยกว่าๆถูกไหม
ร้อยกว่า
ซึ่งอันเนี้ยก็คืออยู่ลึกลงไปอีก
ใช่แต่คือญี่ปุ่นเนี่ยน้ำเขาลึกเป็นพันเมตรฉะนั้น สองสามร้อย เมตรนี่ถือว่าตื้นสำหรับเขา
อนุบาล
อนุบาลตัวนี้ได้มาจากเรือรอบน้ำลึกเหมือนกันสังเกตที่ดวงตาได้นะครับลองดูที่ดวงตา
อ๋อนี่คือไม่ใช่ธรรมชาติของเขาถูกไหม
ใช่ตาเขาจริงๆจะเป็นดวงตาใสปกติแต่ว่าพอเขาขึ้นมาจากน้ำลึกเนี่ยถ้ามองสังเกตดีๆจะเห็นเป็นฟองอากาศเล็กๆๆๆๆ
อ่า ทำไมเราถึงพบเจอมันได้น้อยครับพี่
อ่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นปลาที่อยู่ที่อยู่อาศัยอยู่ในน้ำลึกการประมงของบ้านเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเขาบ้านเราจะจับกันอยู่ที่ระดับน้ำประมาณ ห้าสิบถึงเก้าสิบ เมตรแต่ระดับร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตรเนี่ยน้อยที่จะไปยุ่งกับเขาโอกาสเจอก็เลยน้อย
ในแง่ของการอนุรักษ์บ้างล่ะพี่การประมงน้ำลึกเนี่ยมันถูกเข้าไปอยู่ในหมวดหมู่ของการอนุรักษ์ด้วยไหมพี่หรือว่าเขาก็ไม่มีข้อมูลที่จะมาอนุรักษ์พวกนี้เหมือน
ต้องบอกว่ายังไม่มีงานศึกษาเพราะว่าหนึ่งคือบ้านเราไม่ได้ประมงน้ำลึกกันเลย
อ่า
อ่าบ้านเรามีอ่ะคิดซอมคิดว่าบ้านเราน้ำลึกสุดกี่เมตร
ถ้าจากที่เราทำมาทั้งหมดผมให้ห้าสิบถึงแปดสิบอ่ะแม็กซ์สุดคือร้อยอ่ะ
จริงๆบ้านเราอ่ะลึกได้ถึงประมาณแปดร้อยเลยนะแต่ว่ามันจะเป็นการที่ต้องออกไปน้ำลึกมากแล้วต้องออกไปไกลมากแปดร้อยนี่คือลงร่องน้ำลึกแหละ หนึ่งคือต้องไปเดินทางไปไกลมากสองคือไม่มีใครรู้ว่าใต้ทะเลลึกตรงนั้นมีอะไรอยู่และมีทรัพยากรมากน้อยแค่ไหนและทรัพยากรเหล่านั้นคนตอบรับกับตลาดตอบรับกับการบริโภคแค่ไหนหนึ่งคือออกไปก็ไกลสองคือไปแล้วไม่รู้ปลาอยู่ไหนสามไม่รู้ว่าปลาที่ได้ขึ้นมาจะกินได้ไม่ได้ขายได้ไม่ได้ฉะนั้นก็กลายเป็นว่าทรัพยากรทางน้ำลึกก็เลยยังไม่มีการถูกนำมาใช้เลย
อธิบายง่ายๆสั้นๆก็คือมันไม่คุ้มค่าต่อการเสี่ยงออกไปที่จะไปไกลขนาดนั้นเพราะว่าคนทำประมงเขาก็จะหาแต่ mass mass เนาะหาปลาที่แบบ
ตลาดนิยมใช่
ขายในตลาด ได้ง่ายๆขายได้แน่ๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่หาเจอได้น้อยแล้วก็ยังไม่มีการพัฒนา
การฆ่าปลาพวกนี้ก็คือตัดเหงือกให้เลือดออกแล้วก็ตัดตรงรอยต่อตรงข้อหัวกับกระดูกสันหลังให้ขาดออกจากกันก็คือตาย
อ่า
อ่านั่นคืออิเคจิเมะส่วนชินเกจิเมะคือต้องแทงแทงลวดตัวนี้หน้าผากเขาแข็งมากฉะนั้นแทงไม่เข้าอยู่แล้วต้องสับข้อหางและแทงลวดแต่ว่าตัวนี้สภาพร่างกายเขาเนี่ยเขาจะเป็นเกราะครับผิวหนังเขาเป็นเกราะเป็นเกราะแข็งๆเลยคล้ายๆปลาซักเกอร์นะครับคือต้องบอกว่าชื่อไทยตัวนี้ในที่บัญญัติไว้เขาก็เรียกกันว่าปลากุ้งปลามังกร
ครับ
อ่าแล้วแต่คนจะเรียกแต่จริงๆถ้าดูปากมันจะไม่ใช่เหมือนกับปลาซักเกอร์ปลาซักเกอร์มันจะเป็นกลมๆแล้วแล้วก็ดูดไปเรื่อยๆแต่ตัวนี้ปากเป็นปากแบนๆนะครับ ปากแบนๆแล้วก็จะมีหนวดหนวดด้านล่างเนี่ยถ้าตามธรรมชาติเขาจะเอาหนวดเนี่ยไชไปตามพื้นเพื่อใช้ระบบไฟฟ้าประสาทสัมผัสในการหาเหยื่อ เนื้อตัวนี้เนี่ยคล้ายๆปลาคอตปลาได้ญี่ปุ่นก็ดาระปลาทาระนะครับเนื้อจะไปทางปลาคอต กินดิบมันจะมีรสด่างๆนิดหนึ่งไม่ค่อยอร่อยถ้ากินดิบวันนี้เมนูที่จะทำก็เลยมองไปทางสุกมากกว่าก็เลยวันนี้จะลองทำเมนูที่เกี่ยวกับทอด
เดี๋ยวเรามารอดูในแง่ของรสชาติและการเอาไปทำบ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไงและหน้าตามันออกมาจะน่ากินแค่ไหนโอเคครับเชิญเลยครับ อ่ะอันนี้เราแลกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเชฟนิวถอดเนื้อเขาออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว <laughs> เหลือแต่เสื้อผ้า
ต่อไปเดี๋ยวไปทอด
โหแต่เนื้อเขามีความแบบนี่เรายังไม่ทุกคนที่เรายังไม่ได้โรยแบบพริกไทยเกลืออะไรนะสีสีผิวเขาเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ใช่เป็นสีใต้ผิวหนังเฉยๆ
อืม พี่เขาบอกว่าถ้าตอนสุกเนี่ย กลิ่นมันจะเหมือนกุ้งเลยใช่ไหมพี่
หนังมันตรงนี้จะคล้ายๆกุ้ง
อ่า โอ้ยมาแล้ว
นี่ครับ
โอ้น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยนี่เป็นเมนูที่ผมว่า หน้าตาของปลาที่อยู่ด้านหลังเนี่ยดูยากนะดูแบบเข้าใจยากมาก
ดู contrast กับตรงข้างหน้ามากเลย
อ่าแต่ตัวอาหารข้างหน้าเนี่ยผมว่าทุกเพศทุกวัย
เข้าใจและรับรู้ได้
แปลง่ายๆเลยปลาทอดถูกไหมพี่มันคือปลาทอดเลยใช่ไหม
ใช่มันคือปลาทอดชุบเกล็ดอ่าชุบแป้งทอด
ทำไมพี่ออฟถึงเลือกใช้ในการทอดมานำเสนอเมนูนี้ครับพี่
คือลักษณะเนื้อมันมีความคล้ายกับพวกปลาคอตเนื้อมันจะมีความเด้งแล้วก็ความแบบด่างๆนิดๆอ่ามีความลื่นๆนิดๆฉะนั้นผมเลยมีความรู้สึกว่าทางนู้นนะเขานิยมมาทำ
อ่า
fish and chips
อ่า
อ่า fish and chips หรือเมนูทอดซะส่วนใหญ่ก็เลยคิดว่าตัวนี้นำเสนอแบบนั้นดีกว่าถ้าย่างเนื้อจะเหนียวไปหน่อยหรือว่าถ้ากินดิบมันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น
อ่า
เนื้อมันจะนิ่มๆเละๆแล้วก็มีความด่างๆฉะนั้นผมว่าทอดเหมาะกับมันหน่อยแล้วปรุงรสกินกับซอสทาท่าดีสุด
ถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วในแง่ของรสชาติบ้างนะเราดื่มด่ำกับเรื่องราวมาเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติของน้องคนนี้ จะขัดกับหน้าตาเขาไหมหรือจะเป็นยังไง ถือเป็นปลาทอดที่เนื้อ firm มากเลยนะพี่ เนื้อเขาเนี่ยนะเอา texture ก่อนนะ texture ของปลาตัวเนี้ยคือเราเคี้ยวไปเนี่ยมันเป็นขั้นกว่าของปลาทั่วๆไปที่เรากินคือถ้าปกติเรากินพวกกระพงหรือปลาทอดต่างๆก็ตามอ่ะมันจะไม่ไม่ค่อยเหลือความเด้งถูกไหมพี่ไม่ค่อยเหลือความเด้งของเนื้อที่มันสู้มากับฟันอ่ะมันเลยทำให้เรากินไปปุ๊บอาจจะมีความฉ่ำมันมีอะไรแต่อันเนี้ยคือเรากัดเข้าเคี้ยวเข้าไปอ่ะ เฮ้ยเนื้อมันแบบ firm นะมันไม่ได้เหนียวนะมัน firm แบบให้เราเคี้ยวได้นิดนึงนิดนึงแล้วเจอกับความกรอบภายนอกอ่ะโอ้โหแบบ เป็น texture อีกแบบนึงเลยนะมัน เออพูดไม่ถูกอ่ะมันคือมันคือขั้นกว่าของเนื้อปลาปกติอ่ะกินกับซอสทาท่าเป็นทอดอ่ะ โอ้โหนี่คือ นี่คืออาหารเด็กอ้วนชั้นดี หนึ่งจานเลยจะบอกว่าโหที่กินเข้าไปแบบรสชาติเชฟนิวทำมาได้แบบกลมกล่อมมากๆ แล้วก็อย่างที่พี่ออฟว่าผมว่าจานเนี้ยมันมันเนื้อใกล้เคียงกับใครที่ชอบกิน fish and chips เนาะ
ถ้าอยากได้ความกรอบนี่ครับมีกรอบด้านล่าง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจัดจานแบบนี้มันเป็นจัดจานซาชิมิ
อ่า
อ่าแต่ว่าเราไม่ใช้ใช้เท้าใช้หมี่กรอบแทน
อ่า อ่า
อ่าเพราะมันกินได้
ผมอยากให้คนที่ชอบกินปลาปลาทอดต่างๆ ถ้ามีโอกาสนะพี่ <laughs> ลองลองต้องใช้คำว่าถ้ามีโอกาสนะ
มันไม่ได้มาบ่อยๆ
ใช่ เพราะตัวนี้นี่ก็ครั้งแรกในชีวิตนะ ที่ได้เจอและได้กินด้วย แต่แบบโหรสชาติของปลาเนื้อปลาคือ ผมยอมรับว่าเออมันแตกต่าง มีความ firm มีความเด้ง ก็วันนี้ยังไงก็ขอบคุณพี่ออฟเช่นเดิมครับพี่ที่พามาเปิดโลกใต้สมุทรของเราอีก episode หนึ่งแล้วนะสำหรับปลาตัวนี้แน่นอนอย่างที่พี่ออฟเกริ่นไปทั้งหมด มันคือหนึ่งครั้งในชีวิตที่บางคนอาจจะได้เจอหรือไม่ได้เจอก็ได้เนาะชื่อว่าปลากุ้ง ก็ยังไงฝากติดตามชม Sauce เรื่องราวกินได้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง Sauce เรื่องราวกินได้ด้วยแล้วครั้งหน้า Sauce ใต้สมุทรเราจะพาไปเจอกับสัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้ท้องทะเลอะไรอีกบ้าง หรือเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับท้องทะเลอีกบ้าง กดติดตามชมกันไปได้เลย ยังไงทุกตอนเนี่ยคัดสรรมาอย่างดีแน่นอน โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ออฟครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ